เออเดี๋ยวสิไปเดินน้า่างวางไปเดินน้าหนอว้าสิไปได้ไสสิไปหาเหรอไปพูดเดียวอีกแฟนบอล่ะเออไปพูดเดียวก็ไปจีรัฐมึงเดินทางเลยกูเสียว mà đám nó thả nó lột nó chắc không vào cái xíu mặt tiền bạt Nó nằm ở cái xóm xuống bụng ở đấy đi Đấy oh. okay, xíu thả chưa Đấy ừ, nhá ừ. Nhắn Hả à? Ừ Nhưng nó... Để làm mày โม่โมโม่เ้ยนี่มีกสบมเลสมันเปิดกล่องอะไรกนถเปิดแเี่ยนหามวมีกก็าว่าแล้วเนาะหมูน่าหอดยนี่นานก็ได้ที่บ้านเนเอออักียนะเออ Ừ. hai cái căn hai cái can rồi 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 hai cái căn hai cái căn